ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบพ้อกับ ช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกครับกับพ่อหมูตกครกเนาะ มาพบพ้อกับพ่อหมูเว้าหลายใหญ่ห่างคือเก่านะครับเนาะสไตล์เก่าสไตล์เดิมเออเว้าไร้สาระเนี่ยมีสาระเนี่ยเออท่านผู้ชมก็ถือซ่าเนาะเออ อ่ากับมือนี่เนาะพ่อหมูกับพ่อมาเบิงวิวทิวทัศน์ครับผมของหมู่บ้านพ่อหมูเนี่ยครับผมอ่าก็ติด ออกจากบ้านพ่อหมูมาประมาณร้อยสองร้อยเมตรครับผมเป็นเกาะหนองหลักเนาะครับเนาะบ้านหนองหลักตำบลหนองหลักเข้านะครับ อ่า ก็สิคล้ายๆกับทะเลบัวแดงครับแต่ว่าบัวก็สิน้อยแน่กว่านิดนึงครับเพราะว่าช่วงนี้บัวกำลังเป็นดอกผลิบานออกมา สีแดงงามครับอืมก็สิมี ของ เพิ่นที่ว่าเฮ็ดเขาเอิ้นเนาะย่อใหญ่ยกยอย่อใหญ่ครับสะดุ้งใหญ่บ้านเฮาเนาะครับเนาะอ่าจุดทำมาหากินของอ่าชาวบ้านเพิ่นเนาะพ่อหมูก็มาเบิ่งวิวพอเบิ่งวิวทิวทัศน์เบิ่งว่านี่ล่ะครับบรรยากาศของบ้านหนองหลักแล้วก็บ้านนอกแถวอีสานเฮาครับตอนเช้าๆจังสิอากาศดีครับก็สิหนาวแน่เอ่อช่วงนี้เนาะก็ช่วงโรคระบาดของโควิดเอ่ออากาศเย็นแน่มันก็สิระบาดไวคือเพิ่นว่าเฮาก็รักษาสุขภาพเนาะครับเนาะรักษาสุขภาพกันแน่ช่วงนี้อากาศเย็นเอ่อผู้บ่แข็งแรงเอ่อเพื่อโรคภัยไข้เจ็บก็สิเข้ามาหาง่ายเฮาก็ กินร้อนช้อนช้อนไผช้อนมันคือเอ่อทางรัฐเพิ่นบอกเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อหมูก็สิมีความฝันที่เด็ดครับผมพ่อหมูฝันไปแล้วที่หนึ่งเนาะแต่ว่าฝันงวดนี้ฝันออก ก็ฝันว่าเลขออกไปแล้วเป็นโตขนาดท่านท่านผู้ชมเนาะ ความฝันของพ่อหมูเนาะ ฝันสุดเก่าน่ะเพิ่นให้ไปซื้อเลข แปดสามกับเจ็ดสามมันบ่อ่า ไอ้ท่านผู้ชม แปดสามกับเจ็ดสามพ่อหมูก็ว่าเลขมันออกไปแล้วเคยซื้อไว้แถะว่าซั่นพ่อหมูก็ไปซื้อมา ว่าเลขออก สิออกตัวนี้แปดสามกับเจ็ดสามว่าซั่น ก็ฝันฝันใหม่ของพ่อหมูก็บ่ได้ฝันว่าหลายตัวครับผม ฝันว่าเลขออก ที่เลขออกนี่เนาะ เพิ่นบอกมาเป็นตัวเลยว่าเลขออกไปแล้วงวดนี้บาดที่นี่ มาคำนวณมาใหม่ดูคำนวณออกมาได้ตัวนี้ว่าซั่นเออเดี๋ยวพ่อหมูสิเอากระดาษอ่า ที่พ่อหมูเขียนไว้ขึ้นมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะว่าความฝันของพ่อหมูเป็นจังไดคือในความฝันเนาะเลขน่ะออกไปแล้ว เออพ่อหมูว่าซั่นหนึ่งสามสามว่าซั่นเออหนึ่งสามสามบัดที่นี่เลขตัวนี้มันสิออกมานี่คำนวณออกมาใหม่แล้วนี่เลขที่สิออกนี่พ่อหมูว่าซั่น หนึ่งสี่สองว่าซั่นพ่อหมูก็เลยตื่นขึ้นมาพ่อหมูก็เข้ามาพิจารณาเบิ่งว่าเฮ้ยเลขฝันงวดที่แล้วมันแปดสามเจ็ดสามงวดนี้คือฝันห่างกันแท้ว่าซั่นแต่ว่ามันก็บ่หลายตัวพ่อหมูก็เลยสิคิดว่าเอาให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขเลขน่าสิมีล่างกับบนเพราะว่าเลขที่ฝันชุดหลังนี่เนาะอ่าท่านผู้ชมเลขที่ฝันชุดหลังนี่เป็นสามตัวเลยครับอ่าฝันชุดก่อนนี่เป็นสองตัวอ่าเพิ่นสิเป็นล่างกับบนบ่พ่อหมูก็บ่แน่ใจเพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าล่างว่าบนบอกแค่ว่าเลขออกไปแล้วหนึ่งสามสามบาดนี้มาคำนวณออกมางวดใหม่สิหนึ่งสี่สองว่าซั่นก็น่าสิเป็นบนเพราะว่ามันออกสามตัวเนาะท่านผู้ชมอ่าอ่าท่านผู้ชม เอฟ ซี มาเบิ่งซอยพ่อหมูครับนี่งวดฝันงวดที่แล้วเนาะครับเนาะฝันงวดที่แล้วของพ่อหมูก็สิมีแปดสามเจ็ดสามเพิ่นให้ไปซื้ออืมครับอันนี้รอบแรกครับผมที่ได้สองตัวเต็มๆครับรอบสองนี่เลขที่ออกไปนะคือหนึ่งสามสามในความฝันมันออกไปแล้วว่าสั่นหนึ่งสามสามอืมบาดในคำนวณออกมาใหม่ได้หนึ่งสี่สองว่าสั่นในความฝันนะครับนั่นแหละท่านผู้ชมพิจารณาซอยพ่อหมูดูมันมีตัวไหนที่ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมมักบอมือเนาะอ่าคือยังพ่อหมูบอกให้ฟังนั่นล่ะใกล้ๆมืออีกเที่ยนึงพ่อหมูก็สิสรุปหวยของพ่อหมูให้เหลือตัวที่พ่อหมูมักแต่ว่าก็บ่ได้ว่าทิมหรอกครับไอ้ไผมักนั่นนี่ก็เล่นได้อ่ากับเลขคำนวณน่ะพ่อหมูก็สรุปให้หน่อยสิเหลือจักสองสามตัวเอาตัวที่ว่าพ่อหมูเน้นๆว่าเสี่ยงแล้วฝันดีเออใกล้ๆมือสรุปพุ่นละอ่าท่านผู้ชมอ่ะอ่าเบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะเออครับผมอ่าสำหรับเอ่อ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่มักนะครับฝันรอบแรกของพ่อหมูก็คือแปดสามนี่รอบแรกนะครับแปดสามเจ็ดสามก็ฝันรอบรอบที่สองนี่ก็สิเป็นหนึ่งสามสามกับหนึ่งสี่สองเนาะสำหรับ เอฟ ซี ท่านที่มักเนาะเอาไปเล่นสองตัวสามตัวก็ได้ครับผมคือมักหนึ่งสามคือมักสามสามก็ตัดเล่นได้อ่าคือมักสี่หนึ่งหรือมักสี่สองก็ตัดเล่นได้เนาะครับเนาะความฝันอันที่รอบสองนี่เพราะว่าเห็นสามตัวเฮ็ดได้สามตัวเนาะครับเนาะความฝันอ่ากับรอบแรกก็จะเป็นสองตัวอ่าก็อยากให้ท่านผู้ชมอ่าเอาไปตัดเล่นคือผู้บ่มักก็บ่เล่นก็บ่เป็นหยังก็คือสำหรับพ่อหมูแล้วในความฝันพ่อหมูก็เอามาเล่าให้อ่า เอฟ ซี ฟังสำหรับเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งครับว่าใกล้เคียงของท่านผู้ชมบ่คือผู้นั้นสิเอาไปเล่นคือบ่เล่นก็ได้ครับบ่ได้บังคับเออว่าฟังซื่อๆดอกพ่อหมูบ่เล่นนำก็บ่เป็นหยังพ่อหมูบ่ได้บังคับให้เล่นคือผู้มักก็เล่นได้ครับเออมักน้อยเล่นน้อยมักหลายเล่นหลายบ่มักก็บ่เล่นเลยครับผมเพราะว่าบ่มักก็สิบ่ถูกเนาะเออพ่อหมูสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อหมูก็อยากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ร้านส้มตำแม่หมูตกครกกับช่องพ่อหมูนะครับเด้ออ่าสิสลับกันลงแน่ช่องพ่อหมูแน่ช่องพ่อหมูจะเป็นช่องร้านส้มตำพ่อหมูตกครกครับผมอาจสิไปลงช่องนั่นแน่ช่องนี้แน่ครับมีสองช่องอ่าท่านผู้ชมก็กดติดตามไว้ครับสองช่องนี้เนาะพ่อหมูกับแม่หมูนะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก่อน ครับน้ำใสสะอาดครับผม สำหรับคลิปนี้แล้วพ่อหมูก็อยากจะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนให้อยู่ดีมีแห้งครับผม สวัสดีครับ